ธรรมของพระศาสดานี่แม้ข้อเดียวประโยคเดียวบทเดียว ถ้าเราทำในใจให้แจ่มแจ้ง จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนาน ไม่ต้องทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แค่ขันธ์เดียวข้อเดียว ความไม่เที่ยงนี่เป็นทุกข์นี่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงนี่เป็นที่อาศัยเป็นธาตุนี่ เข้าใจแค่บทเดียวประโยคเดียวข้อความเดียว ดับทุกข์ได้ อัศจรรย์มาก ก็จะถึง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ดังนั้นหยิบบทใดบทหนึ่งขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง มากระทำให้แจ่มแจ้งให้ได้ที่เราสวด ทำจริงๆนะ ทำให้ได้ และพระศาสดาก็ทรงตรัสไว้ว่าให้ทำเอง ช่วยไม่ได้ <laughs> แก้ให้ไม่ได้กระทำให้ไม่ได้ แต่พระพุทธองค์ทรงบอกกล่าว แสดงธรรมด้วยความเมตตาไม่มีเงื่อนไขใดๆเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณเมตตาธิคุณบริสุทธิคุณแก่เราทั้งหลาย แล้วเราจะรออะไรนะ ในเมื่อพ่อผู้ยิ่งใหญ่มีมหากรุณาธิคุณทรงมีพระบริสุทธิคุณปัญญาธิคุณ อย่างสุดๆแล้ว ขอให้ลูกทั้งหลายจงไปเพียรลงมือปฏิบัติให้ถึงที่สุดแห่งธรรมเถิดจะเกิดผลอนุโมทนา
สาธุ